สวัสดีครับพี่น้องชาววัว สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการสร้างฟาร์มวัวให้ตอบโจทย์อุตสาหกรรมเนื้อวัวในบ้านเรานะครับ เป้าหมายของอุตสาหกรรมเนื้อวัวก็คือการผลิตเนื้อวัวออกขายนั่นแหละครับ เนื้อวัวจึงเป็นสินค้าหลัก จึงเป็นผลผลิตหลักๆของอุตสาหกรรมเนื้อวัวนะครับ กระบวนการผลิตสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทใดๆก็แล้วแต่นะครับเราจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือกระบวนการผลิตสินค้าที่เป็นแบบหัตถกรรมนะครับก็คือจะเป็นลักษณะของงานใช้มือใช้ความเชี่ยวชาญใช้แรงงานเป็นหลักนะครับ ส่วนการผลิตสินค้าแบบที่สองก็คือเป็นระบบอุตสาหกรรมนะครับ อุตสาหกรรมคืออะไร การเลี้ยงวัว ให้เป็นอุตสาหกรรมเป็นอย่างไร ข้อชี้บ่งของระบบการผลิตอุตสาหกรรมนะครับมีดังนี้นะครับ ข้อหนึ่ง ผลิตสินค้าประเภทเดียวกันเป็นจำนวนมากๆนะครับ ข้อที่สอง มีกระบวนการผลิตที่เป็นมาตรฐาน ข้อสาม เน้นประสิทธิภาพในกระบวนการผลิตนะครับ ข้อสี่สามารถทำซ้ำได้ทุกครั้งทุกเวลานะครับ แล้วอุตสาหกรรมเนื้อวัวเป็นอย่างไร การสร้างฟาร์มวัวให้ตอบโจทย์อุตสาหกรรมเนื้อวัวเป็นอย่างไร ก็จากทั้งสี่ข้อที่กล่าวข้างต้นนะครับ การผลิตสินค้าประเภทเดียวกันเป็นจำนวนมากๆนะครับ ผมเลือกเลี้ยงวัวชาโรเล่นะครับแล้วผมก็ตั้งใจผลิตวัวชาโรเล่ เพียงสายพันธุ์เดียวเป็นจำนวนมากนะครับ นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมผมจึงต้องการมีแม่พันธุ์ถึงห้าสิบตัวนะครับเพราะว่าเราจะได้เป็นลูกวัวชาโรเล่มาเป็นล็อตๆและก็จำนวนมากนะครับ มีกระบวนการผลิตที่เป็นมาตรฐานที่เป็นระบบนะครับ กระบวนการผลิตมีอะไรบ้างนะครับก็อย่างเช่นเรื่องของอาหารนะครับเวลาในการให้อาหารสูตรอาหารวัสดุที่เรานำมาใช้เลี้ยงอาหารนะครับผมก็จะต้องกำหนดให้มันเป็นมาตรฐานมีสูตรที่แน่นอนตายตัวนะครับอาจจะมีการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ตามฤดูกาลมีความยืดหยุ่นนะครับ ขึ้นอยู่กับ availability หรือว่า เรามีอะไรเราก็มาประยุกต์ใช้นะครับเพียงแต่ว่าในกระบวนการเนี่ยมันจะต้องเป็นรูปแบบที่เป็นมาตรฐานนะครับ ในเรื่องของประสิทธิภาพผมก็จะเน้น ในเรื่องของการใช้แรงงานในเรื่องของเวลาที่ใช้นะครับแล้วก็ต้นทุนนะครับ ผมพบว่าการให้อาหารแบบ ที เอ็ม อาร์ นี่นะครับ มันมีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือทำซ้ำได้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ทุกวันทุกเช้าเราก็จะมาคลุกเตรียมอาหาร ที เอ็ม อาร์ ให้แบบนี้นะครับ หนึ่งมื้อ ตอนบ่าย ตอน ตอนเย็นๆนะครับ เราก็จะมาทำให้อีกหนึ่งมื้อนะครับ ทุกอย่างทำซ้ำๆแบบนี้ตลอดนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ไม่มีเรื่องให้ตื่นเต้น ไม่มีดราม่า ไม่มีอะไรนะครับ ทุกอย่างอยู่ในที่ของมัน เรามีสต็อก เรามีวัสดุ เรามีวิธีการนะครับ ถึงเวลาเราก็เตรียมผสมอาหารทุกวันเป็นแบบนี้นะครับ แม้แต่ในช่วงหน้าแล้งที่เราปล่อยทุ่งนี่นะครับ เราก็ยังมีวิธีการบริหารจัดการยังไงให้มันเป็นระบบให้มันเป็นระเบียบ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้มีมีความง่ายต่อการบริหารจัดการนะครับ ในการผลิตสินค้าใดๆก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีปัจจัยการผลิต ปัจจัยการผลิตมีอะไรบ้าง ข้อหนึ่ง ที่ดิน ข้อสอง แรงงาน ข้อสาม ทุน ข้อสี่ วิธีการและการบริหารจัดการ ปัจจัยการผลิตเป็นสิ่งที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องนำเศรษฐศาสตร์เข้ามาใช้ เพื่อให้สามารถนำปัจจัยการผลิตที่เรามีอยู่นะครับ มาใช้ผลิตสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ปัจจัยการผลิตของผมนั้นนะครับ มีอยู่อย่างจำกัดนะครับ ที่ดินผมก็มีน้อยนะครับ แรงงานยิ่งมีน้อยเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ทุนก็มีไม่มากนะครับ ดังนั้นผมจึงต้องใช้วิธีการที่สร้างสรรค์ ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการเลี้ยงวัวในการสร้างฟาร์มวัวนะครับ ไม่ว่าเราจะทำกิจการใดๆก็แล้วแต่นะครับ อาศัยเพียงแค่ความขยัน ความตั้งใจ ความอดทน มันโอกาสสำเร็จน้อยนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ด้วย แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นี่แหละครับ มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น ได้ง่ายขึ้นนะครับ ความคิดสร้างสรรค์มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ มันไม่ใช่ว่านั่งนั่งนอนนอนแล้วเราก็จะคิดขึ้นมาได้นะครับ การที่เราจะมีความคิดสร้างสรรค์นั้น มันจะต้องมีสองสิ่งที่เอามาประกอบกันนะครับ เรื่องแรกก็คือความรู้พื้นฐานนะครับ เรื่องที่สองก็คือประสบการณ์นะครับ ตัวความรู้พื้นฐานเนี่ยเราก็จะต้องเราสามารถหาความรู้ได้จากหนังสือจากงานวิชาการทั่วไป หรือว่าจากผู้ที่มีประสบการณ์อื่นนะครับอย่างประสบการณ์ก็เหมือนกันนะครับ ประสบการณ์ก็มีทั้งประสบการณ์ทางตรง และก็ประสบการณ์ทางอ้อมนะครับ ประสบการณ์ทางตรงก็คือเราลงมือปฏิบัติเองนะครับ อย่างผมเนี่ยถือว่ามีประสบการณ์ในการเลี้ยงวัวน้อยนะครับ เพราะผมเพิ่งเลี้ยงมาสามเดือนเองนะเอ้ยสามปีนะครับยังไม่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากพอนะครับ ยังไม่ครบลูปครบวงจรนะครับ แต่ผมก็อาศัยประสบการณ์จากผู้อื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มอื่นๆที่เขาประสบความสำเร็จ หรือฟาร์มที่เขาประสบความล้มเหลวนะครับ เขาทำยังไงถึงประสบความสำเร็จ แล้วเขาทำยังไงถึงประสบความล้มเหลวนะครับ ผมก็เรียนรู้จากเขานะครับ แต่ว่าแหล่งความรู้หลักๆนี่นะครับผมจะเอามาจาก ฝรั่งนะครับผมชอบแนวทางการเลี้ยงวัวแบบฝรั่งมากกว่านะครับเพราะว่าเท่าที่ผมได้สัมผัสมาได้เรียนรู้มาก็คือ แนวทางการเลี้ยงของฝรั่งเนี่ยมันเป็นแนวทางการเลี้ยงเพื่อ อุตสาหกรรมเนื้อวัวอย่างแท้จริงนะครับไม่ได้มีเรื่องไร้สาระไม่ได้มีเรื่องของวัวงามไม่ได้มีเรื่องของอ่า การปั่นกระแส มาให้เราต้องอ่าไขว้เขวนะครับ เนื่องจาก ปัจจัยการผลิตของผมเนี่ยนะครับมีอยู่อย่างจำกัด วิธีการจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ วิธีการในการสร้างฟาร์มวัวของผมนะครับให้ตอบสนองกับอุตสาหกรรมเนื้อวัวมีดังนี้นะครับ หนึ่ง เลือกตลาดนะครับ ตลาดเนี่ยมันจะมีอยู่สอง สองอย่างนะครับหนึ่งคือตลาดที่มีอยู่แล้ว สองคือตลาดที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับหรือว่าเป็นตลาดเชิงสร้างสรรค์นะครับ ตลาดคือ สถานที่ที่มีมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ ดังนั้น ที่ไหนที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนวัวกันมันก็คือตลาดนะครับ ในตลาดวัวควายหรือว่าในการซื้อขายวัวควายมันก็จะมีสามปัจจัยนะครับมันจะมีสามสิ่งประกอบกันนะครับ ขาดสามสิ่งขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้เลย อย่างแรกก็คือจะต้องมีผู้ขายนะครับจะต้องมีสินค้าอย่างที่สองนะครับอย่างที่สามคือจะต้องมีผู้ซื้อ ขาดอย่างหนึ่งอย่างใดไปนี้จะไม่ใช่ตลาดเลยครับจะไม่ใช่การซื้อขายเลยนะครับ ในช่วงเริ่มต้น ผมจะทำตลาดเนื้อแดงนะครับเพราะว่าตลาดเนื้อแดงเป็นตลาดที่มีอยู่แล้วนะครับมันบริหารจัดการง่ายนะครับ ผมเลือกเลี้ยงวัวลูกผสมชาโรเล่นะครับโดยน้ำหนักเป้าหมายวัวอ้วนก็คือวัวที่ขุนเต็มแล้วนะครับอยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลกรัมนะครับเพราะว่าวัวสเปคนี้นะครับ จะใช้ในประเทศก็ได้จะใช้ส่งออกก็ได้นะครับ วิธีการที่สองก็คือเลือกสายพันธุ์นะครับผมเลือกสายพันธุ์ชาโรเล่เพราะว่าหนึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์ซากดีครับผมเป็นวัวเนื้อที่ให้เปอร์เซ็นต์ซากดีอย่างที่สอง ผมสามารถต่อยอดไปอีกตลาดไปทำตลาดสร้างสรรค์ได้นะครับ วิธีการที่สามก็คืออาหารนะครับหน้าแล้งผมก็ให้กินหญ้าธรรมชาติกับฟางนะครับแล้วก็จะมีอาหารข้นเสริมเข้าไป ส่วน หน้าฝนที่เราจะต้องขังคอกยืนโรงเราก็ให้กิน ที เอ็ม อาร์ นะครับกิน ที เอ็ม อาร์ กับฟาง แนวทางที่สี่ก็คือวิธีการเลี้ยงนะครับก็อย่างที่กล่าวมาในคลิปต้นๆนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยอย่างหน้าแล้งที่ไม่มีการเพาะปลูกนะครับผมก็เลี้ยงไล่ทุ่งปล่อยทุ่งนะครับเพื่อประหยัดต้นทุนนะครับแล้วก็เสริมอาหารข้นเพื่อให้เขาได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอนะครับส่วนหน้าหน้าเพาะปลูกที่เราจะต้องยืนยืนโรงเนี่ยเราก็จะเลี้ยงด้วย ที เอ็ม อาร์ นะครับนี่คือวิธีการของเรานะครับ แนวทางข้อสุดท้ายก็คือเราจัดทำปฏิทินปฏิบัติงานประจำปีขึ้นมานะครับเพื่อกำหนดกิจกรรมต่างๆเราจะได้บริหารจัดการทรัพยากรที่เรามีอยู่นะครับบริหารเวลาบริหารแรงงานที่เรามีอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ผมเพิ่งเลี้ยงวัวได้สามปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยถ้าพูดถึงความสำเร็จนั้นยังอีกห่างไกลนะครับ แม้แต่รายได้ก็ยังไม่มีนะครับ เป็นช่วงเวลาของการลงทุนเพียวๆเลยครับ ผมคาดว่าผมจะเริ่มได้ขายวัวเริ่มมีรายได้ก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีลูกวัวที่ทยอยเกิดช่วงนี้เลยครับ เราก็จะเลี้ยงจนเขามีอายุได้ประมาณสอง สองปีนะครับ เราถึงจะขายออกนะครับ นั่นหมายความว่าผมต้องใช้เวลาถึงห้าปีนะครับ ผมถึงจะมีรายได้จากการเลี้ยงวัว แล้วก็รายได้ที่เกิดขึ้นก็ยังไม่ได้เป็นรายได้ที่ เป็นกอบเป็นกำหรือว่าเป็นรายได้สูงสุดที่ผมคาดไว้นะครับ มันจะเป็นรายได้ที่ยังเป็นค่อนข้างต่ำอยู่ ผมคาดว่าผมจะมีรายได้ที่ค่อนข้างเสถียรก็ อย่างเร็วที่สุดก็ปีที่แปดนะครับ เรามาลองติดตามดูนะครับว่าทุกอย่างจะเป็นไปอย่างที่แผนการที่ผมได้วางเอาไว้หรือเปล่า วันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ